ท่านนายกไปพักต่อไหมคะ ไปพักต่อไหมคะ
ไปไหนนะ
ไปพักรวมไทยต่อไหม
พรรครวมไทยสร้างชาติ
อ๋อคุยกันแล้วเรื่องของที่ว่าก็ดำเนินการอยู่ภายในก็
คะ
อืมก็คุยกันกับพรรคนะกับหัวหน้าพรรคกับเลขาพรรคต่างๆก็บางครั้งเนี่ยก็ทั้งหมดเป็น การประสานการหารือกันกับกับผมแล้วนะ
ค่ะ
นั่นเขาก็ดำเนินการตามนั้นถ้ามีปัญหาเขาก็จะสอบถามมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่เราก็มีงานทำตรงนี้อยู่ด้วยไงเพราะฉะนั้นอะไรก็ต้องแบ่งให้ให้ถูกเพราะนายกลาลำบากงานเยอะ
ค่ะวันที่สามที่สี่ท่านนายกไปให้กำลังใจผู้สมัครไหมคะที่เขา
ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะไปเนาะ
สมัคร
ไปทั้งสองวันเลยใช่ไหมคะท่าน
ก็ดูก่อนดิ ถามต่ออีกแล้วก็ไปก็ไปไปทั้งก็ตรงไหนคุณจะไปก็ไป
นายนายกขา
แล้วของวันที่
ไปก็ต้องลา
แล้วปาร์ตี้ลิสต์
อย่างวันที่เจ็ดปราศัยใหญ่นี่ก็คือนายกนำขึ้นปราศัยเองเลยใช่ไหมคะของ
ก็มันควรเป็นกันหรือเปล่าล่ะ
ควรเป็น
อ๋อเหรอ
ท่านนายกขาแล้วอ่าบัญชีรายชื่อของพรรคนี่เรียบร้อยแล้วหรือยังคะ
ตัวแทนนำ
ก็เรียบร้อยอาจจะมีการแก้ไขเพราะแก้ไขมันก็ต้องทำใหม่หมดอะใช่ไหมนั่นคือหลักการของทางกกตใช่ไหม
ค่ะ
ก็ส่งไปมันก็ดูที่ว่ามีใครเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีคนลาออกมีคนย้ายอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้กัน นะก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบอยู่นะ แต่ไงมันก็ทันเวลาอยู่แล้วล่ะนะ
ในการพิจารณานี้เขามีการไขว้กันระหว่าง ในส่วนของสัดส่วนนายกกับสัดส่วนของทางพรรคนะคะ
ก็คือจะมาบอกว่าเป็นสัดส่วนของใครเลยก็เป็นเราก็ต้องนาคนที่ทำงานน่ะนะคนที่ทำงาน
ใช้หลักการ
นะก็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 ทำงานไปด้วยกันไงก็ต้องดูที่ว่างานมากงานน้อยใครจะควรอยู่ระดับไหนก็ว่าไปตามความเหมาะสมนะจ๊ะนะคือไม่ไม่ คือเรียกว่าอะไรอ่ะก็ให้ความเป็นธรรมนะทุกคนน่ะทุกคนก็อยากอยากอยู่ในบัญชีรายชื่ออยากอยู่ต้นๆอะไรทำนองเนี้ย
ค่ะ
ก็ต้องไปดูว่าผลงานต่างๆเป็นยังไงก็ต้องยอมรับกันนะมติเสียงส่วนใหญ่อยู่แล้ว
ท่านนายกขาดูเหมือนกับว่าผลสำรวจยังเป็นรองพรรคอื่น จะมีกลยุทธ์ในการ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ในการที่จะยกในส่วนของชวนให้
กลยุทธ์ของผมก็คือผมพูดความจริง ผมพูดข้อเท็จจริงผมพูดจากประสบการณ์ที่ผมมีมา ตลอดเวลาหลายปีทั้งสี่ปีแรกผมก็ไม่พูดก็ได้ผมก็พูดสี่ปีหลัง นะผมก็ทำงานร่วมกับนักการเมืองพรรคการเมืองโดยตลอดอ่ะเพราะฉะนั้นผมรู้ว่ามัน อะไรเป็นยังไงอ่ะแล้วกันนะอืมขึ้นอยู่ว่าประชาชนจะจะฟังยังไง มีเหตุมีผลหรือเปล่าวันนี้ประเทศไทยต้องการความสงบเรียบร้อยใช่ไหมมุ่งสู่การพัฒนาใช่ไหม โลกที่มันวุ่นวายสับสนเวลานี้มันไม่ใช่แค่บ้านเรานะสิ่งสำคัญที่สุดคือทำไงให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อย เพราะว่าเศรษฐกิจต่างๆกำลังเดินหน้าการลงทุนความร่วมมือใช่ไหมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นะแล้วก็เรามีศักยภาพเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะห่วงในเรื่องของ ตอนนี้ห่วงเรื่องท่องเที่ยว เพราะปริมาณนักท่องเที่ยวก็ก็ขึ้นบัญชีขึ้น list ไว้จำนวนหลายล้านคนที่มาตามๆกันมาเนี่ย ทีนี้ถ้าเกิดมันมันมี พี เอ็ม มากๆมันก็อันตรายใช่ไหมอืมเนาะ
ท่านนายกถ้าเห็นพรุ่งนี้ไม่มีวาระงานท่านนายกท่านนายกลาไป
ไปไหนไหมอ่ะ
ลงพื้นที่อะไรยังไงไหมคะ
ไปหาเสียงไหม
ผมก็มีงานก็คือไปทำงานน่ะ ก็ทำพรุ่งนี้รู้สึกไปงานมีการเมืองหรือมั้งไม่รู้
ใช่อยากก็ก็ถามไว้เพื่อจะได้เตรียมความพร้อม
ความเรื่องอะไร
เผื่อท่านนายกไปลงพื้นที่จะได้
ตามไง
บางครั้งก็ไม่ต้องตามตามไม่ต้อง
ไปตาม
ตามสิท่านนายก
ตาม เออฉันก็แอบไปเธอไม่รู้อะ
แอบนายกก็ส่งคลิปมาหน่อยแล้วกัน
ท่านนายก จะแอบไปทำไมอ่ะ
อะไรนะ เอาเดี๋ยวพูดทีละขั้นทีเดี๋ยวเขาจะไปให้กำลังใจเขาก่อน แล้วก็จะดูที่ว่าเขาจะไปไหนยังไงใช่ไหมแล้วมันควรไม่ควรยังไงก็ต้องดูกัน ใช่ไหมถ้าถามมันล็อกปั๊บปั๊บปั๊บงี้หมดตอบไม่ได้ ใช่ไหมการตัดสินใจมันก็ต้องเป็นขั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับความจำเป็นกำหนดเวลาต่างๆนะไม่อยากให้มันวุ่นวาย
อืมท่านนายกลงพื้นที่ไม่ต้องแอบก็ได้นะคะจะได้จะได้ได้เห็น
ผมไม่ได้แอบผมไม่ได้แจ้งใครเดี๋ยวผมลงพื้นที่ ก็บางครั้งก็จะคำนึงถึงความปลอดภัยของผมเหมือนกันเพราะว่า ก็ดูแลผมไม่ได้มากนักอ่ะเพราะผมเป็นในฐานะนักการเมืองใช่ไหมเนาะเออ
ท่านนายกคะประชุมกตรวันนี้ได้กำชับอะไรตำรวจไหมคะ
อืม
กำชับอะไรตำรวจไหม
การการทำทุกอย่างให้เป็นไปตามกฎหมายนะแล้วก็เป็นไปตามพรบใหม่ที่ออกมาแล้ว นะซึ่งมีกำหนดว่าเราจะต้องเตรียมความพร้อมโน่นนี่ต้องแก้ไขกฎต่างๆให้มันทันสมัยให้มันสอดคล้องกับพรบตำรวจใหม่มันไม่ใช่ง่ายๆนะ เพราะกฎหมายมันเยอะมากนะวันนี้ก็ใช้เวลานานในการประชุมก็พูดถึงเรื่องเหล่านี้ ทั้งหมดอะย้ำเตือนให้เร่งทำกฎ ของกตรให้มันสอดคล้องกับพรบนะ
อ๋อท่านนายกมี
ในช่วงการเลือกตั้งล่ะคะตำรวจต้อง
อะไรนะ
ในช่วงการเลือกตั้งล่ะคะมีการกำชับตำรวจในการปฏิบัติ
เป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วใครใครไม่ดูแลก็ก็มีเรื่องนั้นเอง หน้าที่เขาได้ชอบเขาไม่ว่าจะเลือกตั้งหรืออะไรหรือไม่เลือกตั้งก็หน้าที่ตำรวจอยู่แล้ว
ถามอีกเรื่องหนึ่งอย่าโกรธนะ ที่ทำไมพรรครวมไทยสร้างชาติถึงไม่ไปร่วมกิจกรรม ลงจรรยาบรรณของกกตอะคะ
ลงนามจรรยาบรรณ
อะไรนะ
ลงจรรยาบรรณ
ลงจรรยาบรรณ
ลงจรรยาบรรณร่วมกับกกตค่ะที่เชิญพรรคการเมืองไป
ผมยังไม่ทราบอ่ะผมยังไม่ทราบ เดี๋ยวไปเช็คดู
ค่ะ
ยังไม่รู้เลยเรื่องนี้นะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะยกใจเย็น
อะ อะไรนะ เป็นนายก ได้
อะไรวะ เกิด